กราบสบายดีพ่อแม่พี่น้องเบิร์ดสุขุสุขคนพบพบกับเจ้ศรีเช่นเก่าเช่นเคยในเช้ามื้อวันพุธเนาะมื้อนี้พี่น้องเอ้ย ตอนนี้ก็ลงมา ทุ่งนาคือเก่าพี่น้องเอ้ยลงมาส่องเบิ่งข่าวนี่ล่ะพี่น้องเหลืองมาแล้วจ้า แต่ยังบ่ทันได้เกี่ยวได้ตัดอยู่จ้ะ ยังรอ อ้ายท่านได้ลงมา เพราะว่าเพิ่นจะเป็นคนมาตัดนั่นนะพี่น้อง อยู่นี่ก็ยังรออยู่จ้าแต่เขาเขาก็สุกเหลืองหมดแล้วอีกอย่างเพิ่นก็ ฟังฝนเพราะว่ายันยังฝนยังพายุพายุอยู่เพราะว่าฟังพายุสิเข้า หรือจังได้อยากเกี่ยวให้มันแล้วมันทั่วบ่ได้อยากหามีหม่องผูกงัวผูกควายเด้อพี่น้องเอ้ย งัวก็ได้เอาขึ้นเทิงเฮือนบ่มี หญ้ามีหยกให้กิน ก็มื้อนี้ก็คือสิยังได้ลงไปซอย หญิงเจี๊ยบคือเก่านั่นแหละพี่น้องเอ้ย ยังไม่ได้เกี่ยวของเจ้าของเลยทั้งๆที่ว่ามันสุกแล้วค่ะ ห่อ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  สุกทั่วหมดเลย แต่เราก็ยังไม่ได้เกี่ยวค่ะ โอ้ยหัวกระยองกระหยุ่งค่ะ ลงมานานยังบ่ทันได้ล้างหู สีหูสีตาอิหยังเลยค่ะ เดี๋ยวก็สิกลับขึ้นแล้วก็สิลงไป ซอยหญิงเจี๊ยบคือเก่าแล้วพี่น้องเอ้ยมื้อนี้ก็ได้
อาบแดดฉันบ่
พิงแดดจ้า <laughs> สวัสดีค่ะพี่น้อง มื้อนี้ก็ลงมาบ้านหญิงเจี๊ยบค่ะมื้อนี้สิลงมาเป็นรับบทเป็นแม่ครัวแต่ว่าก่อนอื่นก็สิลงไปตัดข้าวเล็กๆน้อยๆนะคะมื้อนี้เพราะว่า นางบอกเกี่ยวค่ะนางบอกว่ามีคนมาตัดให้แล้ว แต่ว่าสูตรนี่ค่ะมันสูตรอิหยังคะสิไปไหว้ <laughs>
<coughs> มากอันกางเกงมันนะ
เหรอ
เออ
เอาหญิงปุ้ยลงมาแล้วเราก็จะทำการ ไปตัดข้าวหน่อยนะคะ
ไป เรานั่งซาเล้งไปด้วยกัน
ค่ะ รอด้วยพี่เจ้ารอตรงนั้นนะ แท็กซี่รอด้วย
<laughs> โอ้ยสีมัน
อะไร
สีสวยมากเลยอ่ะ
ไม่ไปแล้วเท้า
บาย รอด้วย
ทำให้จะของยามา
เอาเธอมีไข่เหรอ
รักรักแล้วนะ
เออปวดหัว
ตอกเช็คหัวแล้วจะ
ไปเลยค่ะ
อะไรก็กล้องนั่นดิ
ทำไมล่ะ
แล้วรถขวางลง
อ้าว
เออ
ไปค่อยที่ละจู
สัญญาณ สัญญาณนะไม่นะเธอไม่เฮ้อ
อ้าวอ้าว
กูยานยานแต่ขันกีซาเล้งนี่ก็เป็นยิ้วยิ้วยิ้ว ยังคือน้องกูเทียนี่
โอ๊ย
อ๋อ อีใจอีใจ อีใจอีใจ
อะคือคือคือ ดูหน้านะ
กูกูยุ่งดักนี่เด้ สู้ไปเด้อบอกข้าคือนี่ยา กูเริ่มจากสั้นๆกันแล้วเดี๋ยวนี้กูไฟกูกีซาเล้งนี่ มันเป็นนั่นคือมันอยากวิ่งนี่นะสู้สู้
อย่าห้องเสียงลง
โอ้ยมันจะมาอายบ้าอย่าทำมันกู ลงขึ้นน้ำตัวอะไรนี่นะ กูเก่งไปทั้งตัวแล้ว พอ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 หยุดแล้ว
มันได้ก่อนก่อน
ไปแล้วที่ยกรอบกูจะหัวใจไปได้เลยขนาดนี้นะ
แล้วเฮ้ยมัน มันจะโตดกันหน้าตัวเนี่ยเบิ่งแน่
ไม่ถ้าปากแดงๆกันจนปากซีดเลยพี่น้องขนาดนี้นะลงให้หน้าแบบนี้บึ้มรถแบบนี้ มันก็จอดอีก โอ้ยไปฮอตซ่า พอแล้วอีได้ จอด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 ฉันบ่ไหวเลยฉันบ่ลง
ฉันบ่ไหวแล้ว เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ไป อืมเป็นอะไรสิ
ฉันญาติน่ะ
นะกำลังติดเครื่องครับพี่น้อง อุตส่าห์ติดเครื่องนะโอ้ย
เน่ง ฮะ มีการรีดนม เอ้ยไม่ได้แตกนะ
ฉันว่าให้เจ้าของเขาติดให้ดีกว่าว่ะเฮ้ย
เน่ง ต้องเร่ง บ่เข้าใจกับมันเนาะ
งาน
โอ้ยลืมเอาลง
<laughs>
ไปไปไป
เออ <laughs>
อะไรมันไม่ไปล่ะ
แกล้งไปดิเออ เออ
มันไม่ไปอ่ะ
ก็อยากกวาดลายแล้วสิน่ะ เออ โอ้ เออ
ไปอ่ะ
นั่นแหละ
ทำไมมันผ่อนน้อยจังเลยอ่ะ
นั่นแหละ
โอ๊ย
โอ๊ย เออ โอ๊ย ทำไมได้ทีละสองสามเซนล่ะ
มันติดแท้ มันติดแท้
นั่นแหละ กวาดมันเยอะๆหน่อยสิเออ กวาดมันหลายๆแน่ เออ เอา เดี๋ยวก็ได้ เดี๋ยวก็ได้ค่ะ ใกล้แล้วค่ะ ใกล้จะคล่องแล้วค่ะ ใกล้จะคล่องแล้วลิเซ่ เออ เลิศ เลิศค่ะ นางกำลังกัน <laughs> ขมุกขมุนอยู่ เฮ้ยเบิ่งในเขาตัดนั่น
โอ้ยก็เล่นแห้งแต่ว่า
เออ
โอ้ย
แมงแมงแมงมัน เลิศค่ะลิซี่เลิศค่ะเลิศค่ะไอ้เบิร์ดแน่นั่น เออ เบิ่งในเขากวาดนะเฮ้ย
ป้าไทยไหนมาเนี่ย นี่ป้าไทยนี่ป้าเนี่ย ได้เลยครับแล้ว
ได้เลยนี่
ได้ เอาเอาเอา
อ้าวหนึ่งสองสาม โอ้ย เออเธอแกงค่อยเฮ้ย เออแกงแห้งๆแน่ เออ โอ้ยจนควันดำค่ะ <laughs> จะเล่นแห้งไร <laughs>
อ้าวมันขบวนนะโถ
โอ้ยเฮ็ดเป็นบ่ด้านนี่นะเฮ็ดเป็นบ่ เฮ็ดเป็นบ่นี่น่ะ เออ โอ้ยเก่งแล้วเก่งแล้วค่ะ อุ้ยดิซี่ เก่งแล้ว
อุ้ยอย่า
แกงแห้งๆเลยเปิดเออ
อุ้ยตายอ่ะ เอาข้างหน้านะคะ
นางเลิศค่ะนางเลิศค่ะ
อุ้ยตามขึ้นว่าอะไรสู
<laughs> เลิศค่ะเลิศค่ะ <laughs> อ้าวคือบ่เห็นยิ้มไม่ได้ตัดข่าวขึ้นหน้าบูดนะคะ <laughs>
เนี่ย
อ่ะพอแล้วให้กให้นิ่งตัดตรงนู้น พอยัง
มันยากอ่ะ
พอหรือยังคะ มาถามความรู้สึกหน่อย
ฉันบอกได้ยิน
<laughs> เอา เขาสิแล้วให้นึงแหละเธอห้องก็ได้อันนั้นหน้านึงก็บ่ทันแล้วอยู่ค่ะ <laughs> เลิศมากค่ะเจ๊สีเลิศมาก โอ้ย เลิศ อาเจียงมันคือเป็นอันนั้นเฮ้ย <laughs> หญ้ามันหลายนะเฮ้ย ค่ะ
ทอง
โอ้ยคือเร่งแฮงแต่ละเธอ นางบ่ไหวแล้วค่ะนางเปลี่ยนมือนางว่า หลานสาวตัด
เปลี่ยนมือค่ะพี่น้องปวดกล้ามมากเลย
<laughs> เป็นจังไหน
โอ๊ย มันผ่านอยู่หรอคะ
ฮะเป็นจังไหนความรู้สึกกันระหว่างเกี่ยวกับตัด อ่ะ <chuckles>
มันคึงนะคะมันปวดแขนค่ะ
อันไหนดี
มันบริคือตัดหญ้านะคะ
<chuckles>
แต่ว่ามันต่อไว้อยู่ แต่ว่ากล้ามเลยค่ะ ขึ้นเลยค่ะ เอาเป็นว่าเราไม่เหมาะเนาะ
อืม
เราไป เป็นแม่ครัวกันดีกว่าค่ะวันนี้พี่น้องค่ะเดี๋ยวเก็บภาพบรรยากาศไว้สมีกันนะคะเดี๋ยวลงมาตัดข่าวน้อยนึงค่ะมันนี้บริเกี่ยวค่ะ
จ้า
จะไปครัวฟิกค่ะมันนี้มีการตายเกิดขึ้นพี่ซีจะเป็นมือสังหารค่ะ
<laughs>
ไปแล้วค่ะพี่น้องค่ะขอบคุณหลายๆที่เข้ามาเบิ่งมาชมมาเป็นกำลังใจให้ทุกๆวันเลยนะคะขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะ